สวัสดีครับ ผมกันต์เชียงใหม่นะวันนี้มาดูเป็นน้ำเต้าหลวงพ่อสดนะครับ อันนี้เป็นสีชมพูนะรุ่นแรกนะครับนะก็จะมีหลายสีนะครับ มีสีเหลืองสีแดงสีเขียวนะครับ สีงาอะไรก็ว่าไปนะ อ่าเป็นพลาสติกประมาณนี้นะครับ สั่งทำจากประเทศญี่ปุ่นนะ นี่นะครับดูเจาะจะไม่ตรงนะครับมันจะมี นี้อย่างนี้เยื้องทางขวานะครับนี่แคบทางนี้กว้างเห็นไหม ข้างล่างก็จะมีเป็นการอุดด้วยพลาสติกนะครับแบบนี้เป็นเลนนะ มีเนี่ยนะครับ เห็นไหมรอยสายฝนตะไบนะ นี่แบบนี้เห็นไหมครับ ข้างในเป็นรูปขาวดำนะแต่ไม่รู้จะส่องเห็นไหมนะครับแล้วก็ จะมีทั้งมีตัวหนังสือและไม่มีตัวหนังสือนะครับนี่เห็นไหม จะไม่ค่อยชัดนะครับขออภัยนะ เลนส์มันปรับไม่ได้นะครับ อยู่ข้างในนะครับ ขออภัยด้วยนะมันไม่เห็นนะครับ นะอันนี้อันนี้จะมีตัวหนังสือนะ ไม่ชัดนะครับ อ่า เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะอ่าเผื่อใครมีนะเล่นหากันหลักหมื่นนะครับ หมื่นกว่าบาทสองหมื่นนะแล้วแต่สีนะครับนะใครมีก็ส่งรูปมาดูได้นะครับยินดีรับนะครับนะครับขอบคุณครับ